วันนี้พี่หนุ่มพี่นอได้คำถามดีๆมาหนึ่งข้อนะครับ มีน้องท่านหนึ่งถามว่าถ้าทำงานที่นี่สั้นมากเลยนะครับ ผมเนี่ยไม่อยากใส่ประวัติการทำงานอันเนี้ยใน Resume ทำได้ไหม ผิดหรือเปล่านะครับ วันนี้เดี๋ยวพี่หนุ่มพี่นอมีคำตอบให้
จริงๆคำถามคำนี้เป็นคำถามที่ดีนะพี่หนุ่มนะ และเป็นคำถามที่ตอบยากด้วย เพราะว่าเราเองในฐานะ recruiter พี่หนุ่มครับ จะบอกว่าทำได้เนี่ยมันก็สึกขัดขัดกับจรรยาบรรณเรานิดนึงแต่ว่าจริง
ครับ
ๆ แล้วน้องๆครับ มีคนทำอยู่นะครับแล้วก็ไม่ว่าเราตัดสินใจจะทำสิ่งนี้เพราะด้วยเหตุผลอะไรก็แล้วแต่นะครับ
อ่า
สิ่งที่เราต้องคำนึงถึงก็คือมันมี consequence หรือมันมีความเสี่ยงต่างๆเนี่ยที่ตามมา แล้วก็ข้อควรระวังที่เราต้องระวังไว้ด้วยเนี่ยมันมีอะไรบ้าง
ครับ อ่า โอเค ถ้าเพื่อนๆเลือกจะทำนะครับ ข้อควรระวังอันแรกเลย เพื่อนๆต้องรู้ว่าสาเหตุของการลาออกของเพื่อนๆในบริษัทนั้นๆเนี่ย มันเป็นสาเหตุปกติ หรือเป็นสาเหตุที่มันไม่ปกติพี่นอ
อืมใช่ครับสาเหตุปกติเนี่ยก็เหมือนกับว่าเราทำงานไปใช่ไหมฮะที่หนึ่งแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยงานที่เนี่ยมันไม่ตอบโจทย์กับเขาเรียกว่าแผนอาชีพเราระยะยาวพี่หนุ่ม
ครับ อืม ครับ
เราก็เลยไปสัมภาษณ์งานที่ใหม่ที่ตรงกับเรามากกว่า
อืม ครับ
พอเราได้งานใหม่เนี่ยเราก็ตัดสินใจลาออกซึ่งช่วงการทำงานที่เดิมเราอาจจะสั้นมากเดือนหนึ่งสองเดือนบางทีหลักอาทิตย์ก็เราก็เลยไม่อยากจะใส่ไปใน
อืม
ซีวีให้มันดูแบบดูไม่ดีใช่ไหมครับ
ครับ อ่า
อันเนี้ยเรา leave ออกมาได้ ซึ่งถ้าเขาตรวจเจอทีหลังเนี่ยมันก็อาจจะไม่ใช่เรื่องใหญ่มากพี่หนุ่มครับ เพราะว่าอันเนี้ยคือการออกแบบปกติ
ใช่ มันเป็นสาเหตุที่เราสามารถอธิบายได้เพราะว่าใครๆก็เจอนะพี่นอเนาะ
อืม
คือไปทำงานแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยงานมันยังไม่ใช่
อืม
เพื่อนร่วมงานมันยังไม่โดนเนาะ คือมันเจอกันได้ แล้วก็ตัดสินใจออกมาเลย เพราะเราไม่อยากเสียเวลากับที่นั่นนะครับ
อืม ครับ
แต่คราวนี้ไอ้สาเหตุไม่ปกติที่พี่หนุ่มพูดถึงนะพี่นอ
อืม
ก็คือว่าเราโดนให้ออกนะครับ เราไม่ผ่าน probation หรือว่าเราเนี่ยทำผิดกติกาอะไรสักอย่างในบริษัทนั้นๆที่ร้ายแรงครับ
อืม
แล้วสุดท้ายเนี่ยเขาให้เราออก ซึ่งถ้าเป็นประเด็นเนี้ยนะครับ ถ้าเราตั้งใจปกปิดนะ สุดท้ายเพื่อนๆต้องรู้ว่าความลับมันไม่มีในโลก เอช อาร์ มาเจอทีหลัง หรือว่าใครสักคนเนี่ยรู้ทีหลังเนี่ย มันเป็นเหตุผลที่อธิบายไม่ได้เลยพี่หนอ
อืมใช่จริงฮะแต่จริงๆอันเรื่องเนี้ยพี่หนุ่มจริงๆก็เห็นใจเพื่อนๆเหมือนกันนะเพราะว่าเวลาเราออกไปเนี่ยเอ่อโดนให้ออกหรืออะไรก็แล้วแต่ครับคือเราก็จะกลัวว่าเอ่อ
ครับ อืม
เอช อาร์ ถ้าเจอประวัติเราไม่ผ่าน probation
อื ม
โดนให้ออกมาเนี่ยก็จะทำให้กลัวว่าเขาจะตัดสินใจไม่รับเราหรือเปล่าพี่หนุ่ม
อืม โอเค ก็เลยตั้งใจจะไม่ใส่ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเพื่อนๆนะครับ
ครับ
เราต้อง ดูความเสี่ยงของตัวเองเนาะว่าเรารับความเสี่ยงกับมันได้ไหม
อืม
ถ้ามันเป็นสาเหตุปกติ อันนี้ผมบอกได้เลยว่าไม่ใส่ก็ไม่เสียหาย
อืม
มาเจอทีหลังก็อธิบายได้
อืม
แต่ถ้าเป็นสาเหตุที่มันผิดปกติเนาะนะครับ เพื่อนๆลองรับความเสี่ยงดู ถ้าสุดท้ายความเสี่ยงมันหมายความว่าโดนให้ออกทีหลังแล้วเรารับได้นะครับ
ครับ
ก็ ทำก็ทำได้
อืม
นะครับ อ่า ดูน่ากลัวเนาะ
<laughs>
<laughs> นะครับ ต้องบอกเพื่อนๆว่าอันนี้มันเป็นอะไรที่เซนซิทีฟมากนะครับ ต่อไปยังไม่พอนะ อันที่สองนะครับ เพื่อนๆถ้าตั้งใจนะครับ ที่จะไม่ใส่ประวัติการทำงานใน Resume เนี่ย เพื่อนๆก็ต้องตั้งใจและเลือกบริษัทที่จะสมัครงานด้วยเหมือนกันพี่หนอนะครับ
อืม
ถ้าตามประสบการณ์พี่หนุ่มพี่หนอนะ ถ้าเป็นบริษัทที่มันเป็น international global ชื่อดังเลยนะครับ ส่วนใหญ่เนี่ยบริษัทกลุ่มนี้เขาเช็คประวัติการทำงานเนี่ยละเอียดมากเลยพี่หนอ
อืมใช่ฮะถ้าบริษัทใหญ่ๆเนาะบริษัทต่างชาติเนี่ย
ครับ
คือเขาจะขอเอกสารค่อนข้างละเอียดเลยครับน้องๆครับพวกเอกสารใบผ่านงานต่างๆเนี่ยบางทีขอขอย้อนหลังห้าปีเจ็ดปีสิบปีเลยนะพี่หนุ่ม
อืม อืมโอเค
แล้วก็ไม่ไม่พอยังจ้างบริษัทเอเจนซี่ที่ทำเรื่องนี้โดยเฉพาะเช็คประวัติย้อนหลังในแต่ละที่เลยว่าแต่ละที่เนี่ยเราทำงานเวลานี้ถึงเวลานี้จริงหรือเปล่าใช่ไหมครับเงินเดือนเราเป็นตามนี้จริงไหมตำแหน่งสุดท้ายเราเป็นอย่างนี้จริงหรือเปล่าละเอียดยิบยิบยิบเลยฮะ
ใช่ อืม อืม ครับ ถูกต้องนะครับ ไอ้เวลานี้ถึงเวลานี้เนี่ย ไม่ใช่แค่ปีนี้ถึงปีนี้นะครับเพื่อนๆ
<laughs>
เดือนนี้วันนี้ด้วยนะครับ
วัน ฮะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเรามีการเหมือนกับตกแต่งการเริ่มงานของบริษัทใดบริษัทหนึ่งนะ ถ้าเป็นบริษัทกลุ่ม global international แบบนี้นะครับ สุดท้ายเดี๋ยวเขาหาจนเจอนะครับ คราวนี้เพื่อนๆบอกว่า อ้าว คราวนี้ผมก็หมดโอกาสนะสินะครับ
อืม
ยังต้องบอกเพื่อนๆว่าอย่างนี้ครับ ตามประสบการณ์ของเราเนี่ย ถ้าเป็นบริษัทโดยทั่วไปนะครับที่ไม่ใช่
อืม
international global เนี่ย เขาไม่ตรวจประวัติการทำงานละเอียดขนาดนี้
อืม อืม
บางที่เนี่ยตรวจแค่ที่ล่าสุดที่เดียว
ครับ
บางที่เขาอาจจะเยอะหน่อย
อืม
สองสาม ที่ย้อนหลังพี่นอเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
มันก็มีโอกาสที่เราจะเหมือนกับไม่ใส่ข้อมูลบางอย่างใน Resume แล้ว
ครับ
เอช อาร์ บริษัทนั้นเนี่ยเขาจะไม่รู้พี่นอ
ใช่อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับบริษัทที่เราจะไปสมัครเหมือนกันพี่หนุ่มว่าเอ่อความเขาเรียกว่าความเคร่งในการตรวจพวกเนี้ยมากน้อยขนาดไหนเพราะพี่น้อยยกตัวอย่างให้นะครับเพราะว่าจริงๆมันมีบริษัทที่เป็น
อืม ครับ ครับ
global company อย่างนี้พี่หนุ่ม
อืม
เขาเช็คไปถึงไม่ใช่แค่ประวัติการทำงานนะฮะ
ครับพี่นอ
คือถ้าเป็นน้องจบใหม่เนี่ยเขาเช็คพวกเอกสารที่เป็นพวกใบจบการศึกษา transcript เนี่ยละเอียดมากเลย
อ่าโอเค ครับ
นะฮะเขาจะเช็คย้อนกลับไปที่มหามหาลัยเลยว่า
ครับ
เราจบมาปีนี้จริงไหมเราจบเกรดเฉลี่ยเท่านี้จริงหรือเปล่าเพราะว่ามันมีเคสที่พี่นอเจอว่ามีน้องๆบางคนเนี่ยเขาปลอมเกรดพี่หนุ่ม
อืม ครับพี่นอ
ก็คืออาจจะมีการใช้ Photoshop Photoshop ตัวเกรดให้ซึ่ง
อืม
เกรดที่ที่เขาให้ทางบริษัทกับเกรดที่มหาลัยแจ้งมาไม่ตรงกันสุดท้ายก็จบเลย
อ่า แบบนี้เรียบร้อยเลย
เรียบร้อยเลยครับ
นะครับ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆระวังนิดนึงนะครับว่าเราจะตั้งใจสมัครบริษัทแบบไหนเนาะ
อืม
คราวนี้พี่หนุ่มมีทริคให้ คือถ้า ตอนเพื่อนๆสมัครงานนะครับ แล้วบริษัทนั้นๆเขาเรียกสัมภาษณ์เพื่อนๆแล้วนะ
อืม
เพื่อนๆลองถามดูก็ได้ว่าเขาต้องการเอกสารสมัครงานอะไรบ้าง
อืม
เราจะพอเดาได้ว่าบริษัทนั้นๆเนี่ยเขาตรวจประวัติกันยังไง ถ้าบริษัทนั้นนะเขาขอแบบมี list มาให้เลย ยี่สิบ เอกสาร
<laughs>
<laughs> แบบเนี้ยทำใจไปว่าเฮ้ยมันไม่แน่ที่เขาจะตรวจนะครับ
ครับ
ถ้าบางบริษัทบอกโอเคก็เอาตามเอกสารโดยทั่วไป
อืม
แบบนี้พี่หนุ่มว่าก็เป็นไปได้ที่เขาอาจจะไม่เคร่งครัดมาก
อืม
นะครับ เพราะฉะนั้นระวังนะครับ ต่อไปอันที่สามเริ่มเยอะเนาะ
เริ่มเยอะเริ่มเยอะ
<laughs> ถ้าใครอยากทำก็ต้องระวังเยอะนิดนึงนะครับ
ครับ
อันที่สามคือง่ายๆเลยครับเพื่อนๆครับ อย่าทำบ่อย เพราะว่าเพื่อนๆน้องๆบางคนเนี่ยต้องบอกว่าเวลาเข้าไปทำงานปุ๊บเนี่ยจะรู้ตัวเองเร็วมากเลยพี่หนอว่าแบบเราเนี่ยไม่โอเคกับที่นี่
อืม อืม
แบบว่าบางคนอาทิตย์เดียวรู้เลย
ครับ
บางคนเดือนหนึ่งสองเดือนรู้ แล้วก็ตัดสินใจลาออกนะครับ
อืม อืม
ไม่ใช่ที่เดียว ทำแบบนี้เป็นกิจวัตรเลยคือแบบสองที่ละสามที่ละ
อืม
คือถ้ามันเริ่มบ่อยเริ่มหลายที่นะครับ เพื่อนๆน้องๆจะทำ Resume ลำบากมากเลย
ใช่เพราะว่าถ้าเรามีบริษัทที่เราทำงานเขาเรียกว่าในช่วงเวลาสั้นๆเยอะๆเนี่ย
อืม ครับ
มันก็ไม่รู้จะจะตัดจะเอาออกยังไงใช่ไหมฮะบางทีเอาออกที่เดียวเนี่ยยังว่าลำบากเลยพี่หนุ่มเอาออกสองสามที่เนี่ยบางทีเราก็สับสนเราก็ลืมเองใช่ไหมฮะ
<laughs> ใช่ ครับ ใช
จริงอันเนี้ยเรื่องเนี้ยมันก็เป็นเรื่องเรื่องลำบากเนาะเพราะว่าพี่นอก็จะพยายามพูดอยู่บ่อยๆว่าการจะเลือกงานสักที่นะมันต้องตัดสินใจให้ดีก่อน
่ เออ ครับ อืม
นะครับในการเข้าไปแต่ละที่มันถึงจะเขาเรียกไม่ทำให้เราต้องเปลี่ยนงานบ่อยๆเร็วๆเนาะ
ถูกต้อง แล้วบางคนเนี่ยเรียกทำบ่อยจนลืมอย่างที่พี่นอว่า
ครับ
คือหมายความว่าเมื่อเดือนที่แล้วอ่ะเคยส่ง Resume หน้าตาแบบนี้มาให้เรา
<chuckles> ครับ
ถัดมาอีกเดือนหนึ่งส่งมาอีกแบบหนึ่ง
เออ
วันที่เริ่มงานไม่เหมือนกันปีเริ่มงานไม่เหมือนกัน
เออ
บริษัทก็บางอันเพิ่มขึ้นมาอัตโนมัติอย่างเงี้ยครับ
ว่าเออ ครับ
เอช อาร์ เขาจำได้นะ แล้วสุดท้ายถ้าเขาเจอ
อืม
Resume ที่คนเดียวกันแต่หน้าตาไม่เหมือนกันภายในระยะเวลาแบบสองเดือนสามเดือนส่งเข้ามาเนาะเขาไม่เรียกเราสัมภาษณ์แล้วนะ เขาจะแบ็คลิสต์เลยนะพี่นอ
ครับ ใช่เพราะว่าจริงๆสมัยเนี้ยพี่หนุ่ม Resume ที่ส่งเข้ามาเนี่ยมันจะมาอยู่ในเขาเรียกว่า
ครับ
Data Pool
อ่า
ของ System ของทุกบริษัทซึ่งอย่างของเราก็มีใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราส่งมาปั๊บเขา
ครับ
search search ปั๊บเนี่ยเขาจะเห็น Resume เก่าๆเราบางที
อ่าถูกต้อง
ก็มันก็เปิดดูของเก่าเทียบกันนะฮะซึ่งเราเห็นว่าโอ้โหบางอันเนี่ยถ้าอย่างพี่หนุ่มว่าบริษัทนั้นหายไปวันที่นี้ไม่ตรงกันเนี่ยเขาก็รู้แล้วว่าเราเป็นคนเขาเรียกว่าเราอาจจะปกปิดอะไรบางอย่างอยู่
ครับ อ่า ใช่ ตั้งใจตกแต่ง Resume จนลืมเลย
<chuckles>
<laughs> นะครับ
ใช่
อ่า สามข้อละ คราวนี้ข้อที่สี่ครับเพื่อนๆครับ อันนี้สำหรับพี่ๆเพื่อนๆที่เขาเรียกว่าเป็นระดับ senior ละพี่นอเช่นทำงานมาหลายปี
ครับ
เป็นระดับ
อืม
manager ผู้บริหารแล้วนะครับ
อืม
ถ้าสำหรับกลุ่มนี้พี่หนุ่มพี่นอขอแนะนำว่าอย่าทำดีกว่าพี่นอ
ใช่ครับเพราะว่าจริงๆยิ่งเราทำงานมานานๆเนี่ย
อืม
คนรู้จักเราก็ยิ่งเยอะนะพี่หนุ่มนะมันจะไม่เหมือนกับเด็กๆจบใหม่ที่บางที
จริงครับ
เอ่อเขาก็อาจจะยังไม่ได้กว้างขวางมากในวงการนะฮะเพราะฉะนั้นถ้าเราปกปิดอะไรไปเนี่ยเราไม่รู้หรอกว่าคนที่เราเคยรู้จักมาเคยทำงานด้วยกันมาที่ก่อนๆเนี่ยเขาจะมารู้จักใครในบริษัทปัจจุบันหรือเปล่าแล้วเขาจะรู้มาจากใครหรือเปล่า
ครับ ครับ อา ถูกต้อง แล้วมันสามารถย้อนกลับไปได้ถึงข้อ หนึ่ง ของเราว่า
ครับ
ถ้าสาเหตุในการออกของเราอะ
อืม
มันเป็นเรื่องปกติพี่นอ
อืม
แบบเนี้ยโอเคแหละ เราอาจจะต้องเสียเวลามาอธิบายนิดหนึ่งใช่ไหมครับ
ครับ
แต่ว่ามันก็คงฟังได้
อืม
แต่ถ้าเกิดมันเป็นสาเหตุที่มันไม่ปกติพี่นอ แล้วเราเป็นผู้บริหารด้วยนะ อันเนี้ยพี่หนุ่มว่าค่อนข้างจะร้ายแรง
ใช่แล้วความเสียหายของของเขาเรียกว่าที่ตามมาของผู้เขาเรียกของคนที่ประวัติการทำงานนานๆแล้วเป็นผู้บริหารแล้วเนี่ยมันเสียหายเยอะกว่าน้องจบใหม่นะพี่หนุ่มนะ
อืม ครับ ถูกต้องนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เพื่อนๆ พี่ๆ สำหรับที่เป็นผู้บริหารเนาะ อันนี้ต้องระวังเป็นอย่างมากเลยนะครับ
ครับ
อันสุดท้ายที่ เอ่อ น้องๆ เพื่อนๆ ทุกคนต้องระวังก็คือว่า ถ้าประวัติการทำงานที่เราตั้งใจจะไม่ใส่นะครับ
อืม
มันอยู่อันล่าสุดเลย คือมันเป็นอันล่าสุดของเรานะครับ
อืม
ต้องจำไว้เลยว่าเราไม่สามารถใช้เงินเดือนล่าสุดเป็นฐานเงินเดือนได้แล้วพี่หนอ
อืมใช่เลยเพราะว่าเวลา เอช อาร์ เขาขอพวก reference พวก
ครับ
payment เก่าๆเนี่ย
อืม
เราจะไปให้ที่ล่าสุดที่เราไม่ใส่ไปก็ไม่ได้ใช่ไหมฮะมันก็ต้องเป็นที่ก่อนหน้านั้นใช่ไหมครับเพราะจริงๆเคยคุยกับหลายแคนดิเดตมากเลยพี่หนุ่มเพราะว่าเขาบอกว่าเออเนี่ยที่เนี้ยผมอาจจะไม่ได้ใส่ไว้ใน
<laughs> ใช่ ใช่ อืม
ซี วี นะแต่ว่า
ครับ
เออผมต้องออกมาแล้วไม่ได้ใส่เพราะสาเหตุอย่างนี้ใช่ไหมฮะแต่พอคุยเรื่องเงินเดือนปั๊บพี่หนุ่มแต่ที่นี้ผมได้อยู่เท่านี้นะ
ครับ อา <chuckles> อ้าว ลืมตัว <chuckles> นะครับ
<laughs>
พอมันถึง ถึงเรื่องเงินเนี่ย เราก็อยากจะได้มากใช่ไหมครับ
ครับ อืม
เราก็อยากจะใช้ฐานเงินเดือนที่มันล่าสุดอะเพราะมันเยอะที่สุด
ครับ อืม
แต่ถ้าเราตัดสินใจจะไม่ใส่ข้อมูลของการทำงานใน Resume พี่หนอ เราก็ต้องอย่าลืมว่าเงินเดือนอะมันใช้ไม่ได้
ครับ
เราก็ต้องยอมที่จะไปใช้เงินเดือนที่มันน้อยกว่าของที่ก่อนหน้านี้นะครับเพื่อนๆ เพราะฉะนั้นมันมี
ครับ
ห้า ข้อที่เพื่อนๆ
อืม
พี่ๆ นะครับ หรือทุกคนต้องระวัง ถ้าเราเลือกที่จะไม่ใส่
อืม
เขาเรียกว่าประวัติการทำงานใน Resume ของเรานะครับ
ครับ
ความเสี่ยงของแต่ละคนไม่เหมือนกัน แล้วก็ความละเอียดความเคร่งครัดของแต่บริษัทไม่เหมือนกัน
อืม อืมใช่
เราต้องศึกษาให้ดีก่อน
ใช่เพราะฉะนั้นเพื่อนๆพี่ๆที่ฟังคลิปนี้แล้วนะฮะลองไปตัดสินใจกันดูเนาะว่าเอ้ยเหตุผลที่เราจะไม่ใส่ตรงนี้ลงไปกับความเสี่ยงหรือว่าเอ่อ
อาครับ
consequence ต่างๆที่ตามมาเนี่ยคือมันคุ้มค่ากันไหมนะครับ
ครับ ครับ